ตัวนี้เป็นกล่องพลาสติกตัวขนาด โมดูลรองรับได้ขนาดสามแรงนะครับ ตัวนี้เป็นกล่องใช้พลาสติกขนาดเล็กพื้นที่จัดวางแล้วก็ heat sink อาจจะไม่ได้ใหญ่มากแต่ใช้พัดลมจ่อดึง ตัวนี้ขนาดสามแรงรองรับได้สบาย อันนี้ที่ผมต่ออยู่ก็คือ test อยู่กับไฟบ้านกับมอเตอร์ขนาดสามแรงม้า สีเขียวนี่คือกำลังคำสั่ง run อยู่ก็คือจังจ่ายไฟให้มอเตอร์ ส่วนสีแดงก็คือปิด อันนี้สวิตช์ปิดเปิดกล่อง อันนี้วิ่งเช็คก็คือตำแหน่งนี้คือเช็คแสง ส่วนด้านนี้ก็คือปรับค่าหน่วงเวลา ก็คือถ้าไฟเข้าแล้วก็หน่วงเวลากี่นาทีให้มันทำงานได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องเช็คแสงให้ยุ่งยาก อันนั้นด้าน ฝั่งด้านนี้เหมาะกับต่อไฟไฟบ้าน แต่ถ้าฟากนี้ก็คือต่อกับโซลาร์เซลล์เวลาใช้กับโซลาร์เซลล์อย่างเดียวนะ เพื่อใช้ในการเช็คแสงเป็นระบบ น้ำอัตโนมัติแล้วนะ อย่างตอนนี้ผมปรับไปที่เช็คแสงนะครับ มันจะใช้เวลารออยู่ก็คือดูแสงเนี่ย จุดเช็คแสงอยู่ตำแหน่งตรงนี้ ฝังไว้อยู่ใต้พลาสติก มันจะใช้เวลาหน่วงอยู่ประมาณสักสิบวินาที แล้วมันก็จะทำงานของมันเองได้โดยอัตโนมัติ แต่ตอนนี้ที่มันไม่ทำงานเพราะว่าผมปิดกล่องไว้อยู่ ถ้าผมเปิดปุ๊บ รอเวลาสักพัก พอสับขึ้นไฟเขียวก็คือมอเตอร์ทำงานฮะ มอเตอร์ทำงาน รอบการหมุนโดยอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้ผู้ใช้ไม่ต้องปรับ ถ้าผมเอาเอามือปิดตัวเซ็นเซอร์แสงตรงจุดนี้ นะครับ ให้มันไม่มีให้ไม่มีแสงสว่างไปโดนตัวตัวเซ็นเซอร์แสง มันจะรอเวลาอยู่ประมาณสักระยะหนึ่งเนี่ย มันก็จะเริ่มมันก็จะปิดตัวเอง ไม่มืดพอ ตัวพลาสติกมันเป็นตัวพลาสติกที่ยังยังสามารถนำแสงได้อยู่ ค่าที่ได้ก็เลยค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่ ก็คือกล่องมันสามารถที่เราไม่จำเป็นต้องตั้งติดตั้งให้มันโดนแสงโดยตรงเราอาจจะไว้ในที่ร่มหรือว่าในอาคารก็ได้ครับ แต่ยังใช้หลักการการเช็คแสงนี้ได้เหมือนเดิม อ่ะ อันนี้ไม่ได้ปิดเครื่องมันนะ แค่เราปิดแสงไว้เฉยๆ มันก็หยุดการทำงานของมอเตอร์ ตอนนี้ถ้าผมเอามือออกเนี่ย แสงระดับนี้อาจจะทำงานหน่วงเวลามันจะช้าหน่อยกว่ามันจะสตาร์ทอีกครั้ง นะ นะครับ ส่วนถ้าเราจะปิดเปิดด้วยมือก็คือตรงนี้ได้เลย สีแดงก็คือสถานะ off ของมอเตอร์อยู่ ส่วนถ้าสับขึ้นมาปุ๊บก็หน่วงเวลาแป๊บนึงมันก็จะพร้อมพอ cap ทำงานได้ ตอนนี้ก็จะสับ on เลย แล้วก็อีกอย่างนึงมันจะทำงานประสานกันร่วมกันกับไอตัวเซ็นเซอร์แสงด้วย นะถ้าเกิดว่ามันได้รับแสงเต็มๆเนี่ย มันจะทำงานไวขึ้น อันนี้เรานั่งบังแสงมัน การ off ก็คือการลดไปลบค่าของตัวหน่วงเวลาให้มันเป็นศูนย์แล้วก็ให้มันเริ่มการใหม่ เพราะโดยโดยหลักการทั้งหมดนี้ผมใช้หลักการการหน่วงเวลาเอา ทั้งเรื่องการเช็คแสงแล้วก็เรื่องของการเริ่มต้นสตาร์ท อันนี้เป็นงานที่จะส่งมาให้น้องเขาที่ร้อยเอ็ดสำหรับ test งานให้ ตัวนี้ใช้ได้ทั้งระบบโซลาร์เซลล์แล้วก็ไฟบ้าน หรือใช้ได้อย่างใดอย่างหนึ่งต่อร่วมก็ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าใช้ได้เฉพาะจะต้องต่อไฟบ้านร่วมเท่านั้นถึงจะทำงานได้ ไม่จำเป็นเลยโซลาร์เซลล์อย่างเดียวก็ได้ หรือไฟบ้านอย่างเดียวก็ได้ เพราะตอนนี้หน้าที่ของมัน ถูกออกแบบมาเพื่อใช้กับโซลาร์เซลล์เป็นหลักอยู่แล้ว แต่ผมเพิ่มเติมเข้ามาในส่วนของฟังก์ชันให้สามารถใช้ไฟบ้านเข้ามาร่วม โดยที่ในเวลาที่ไม่มีแดดก็ยังสามารถใช้งานปั๊มหรือระบบน้ำได้ตามปกติ เลยทำออกแบบฟังก์ชันให้ออกมาเป็นสองส่วน ส่วนในเรื่องของการต่อใช้งานและเทคนิค ลูกค้าที่ซื้อไป แล้วผมถึงจะแนะนำการใช้ว่าการใช้ร่วมหรือว่ามีเทคนิคการใช้ยังไง ของตัวนี้มันมีมันมีลูกเล่นอะไรซ่อนอยู่ข้างในอยู่หลายจุดอยู่เหมือนกัน แต่ต้องเป็นลูกค้าเท่านั้นผมถึงจะบอกรายละเอียดตรงนี้ไป